ไม่มีบัตรก็ผ่อน หก เดือนได้ที่ Shopee ด้วย SPayLater พอดีมีคนทักมาใน YouTube นะว่า Shopee Pay Later เนี่ยมันผ่อนได้ หก เดือนเลยนะ ซึ่งตอนแรกผมบอกเลยนะว่าผมเข้าใจว่ามันน่าจะผ่อนได้แค่ หนึ่ง สอง หรือ สาม เดือนเท่านั้น เพราะว่าเครื่องผมขึ้นแค่นั้นไง แล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันมี หก เดือนด้วย
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ Shopee Pay Later นะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย ลองไปดูได้ใน playlist SPayLater นะ แต่ถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือ มันสามารถผ่อนสินค้าได้โดยที่ไม่ต้องมีบัตรเครดิตนั่นเองสำหรับเรื่องการเพิ่มเดือนการผ่อนนะครับ เมื่อคุณได้สมัคร SPayLater แล้วเนี่ย สิ่งแรกที่คุณจะได้ก็คือ คุณจะได้ผ่อนนานสุด สาม เดือน ก็คือ หนึ่ง สอง หรือ สาม เดือนเท่านั้น เหมือนของผมตอนเนี้ยได้นานสุดแค่ สาม เดือน แต่ถ้าเกิดคุณใช้ SPayLater บ่อยๆ ชำระหนี้ตรงเวลานะ เขาจะเพิ่มวงเงินให้ และเขาจะเพิ่มจำนวนเดือนในการผ่อนให้ด้วยนะ เป็น หก เดือนเลย confirm มาจากหลายๆท่านที่มี หก เดือนเลยนะครับ และดูเหมือนว่าจะไม่มีขั้นต่ำด้วยนะครับ เพราะตอนแรกผมคิดว่ามันต้องมีขั้นต่ำหรือเปล่าถึงได้ผ่อน หก เดือน อย่างเช่น ซื้อของหลักหมื่นขึ้นไป ถึงจะผ่อน หก เดือนอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าไม่มีนะครับ เพราะว่ามีคนเอารูปมาให้ดูเลยว่า ซื้อของไม่ถึง สองพัน บาทเนี่ยผ่อน หก เดือนได้ด้วย ก็เลยค่อนข้างจะฟันธงได้ว่าไม่มีขั้นต่ำสำหรับคนที่อยากจะผ่อนถึง หก เดือน และอยากได้วงเงินเพิ่มขึ้นนะครับ ใช้ SPayLater เนี่ยบ่อยๆนะ แล้วก็ชำระหนี้ให้ตรงเวลาเนี่ย เดี๋ยวถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะเพิ่มให้เองนะครับ แล้วก็จะบอกนิดนึงนะว่าวงเงินสูงสุดเนี่ยน่าจะมากกว่า สามหมื่น บาทด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเห็นตัวเลขออกมาแล้วคือ สามหมื่นแปดพัน ของใครก็ไม่รู้ วงเงิน สามหมื่นแปดพัน นะ ซื้อโทรศัพท์ได้เกือบทุกรุ่นแล้วนั่นน่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่รู้เขาซื้อบ่อยแค่ไหน เขาซื้อเยอะแค่ไหนนะ ถึงจะได้วงเงินถึงขนาดนั้นนะนะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ขอจบลงที่นี้กันนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Shopee Pay หรือเรื่องอื่นๆเนี่ยที่เกี่ยวกับในคลิปเนี่ยก็สอบถามไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ